I hear that. Tarred out. Oh, we'll leave a knife. You know the tarot is destroyed. Oh. Can't use that yet. Confirm it. Last player standing. Oh! Just let them try to catch me.

No, you gotta die weird. player standing. Spike down, B. Flawless. Just gotta play around the slow fields and we're fine.

มีปืนนะทางข้างล่างนะข้างล่างก็มีปืนแพนท่มได้แล้วเพื่อนเราไปแล้วไม่ไซส์ไม่ไซส์โลจาร์มันไม่ได้สนใจกูเลยทั้งนล้ลุงนี้ไม่แพนดีกว่า อะไรด้วยกันคืออะไรด้วยกันจัดอะไรอะทำไมอะก็ให้กูมาดิอะไรวะโฟกัส s i n g อะไรไม่เข้าใจมัน making cover fire destabilize My head not is ready ghost boy papai you're finished Spikes down <laughs> enemy a we'll catch them i need a staff blocking vision placing swarm grenade. Hey, Swarm Grenade! i Hey, watch out. Hey, let's team. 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 Hey,

Focusing. Enemy spotted. <laughs> One down. My ultimate is ready. Can Initiated. Breaking them. One enemy remaining. Got three. Placing sentry. <laughs> oh. Offing. Okay. ได้ยินเสียงแบง์วิ่งหนีแล้วกัน Show me a target. Stopping fire. Easy, right? <laughs> Good, Show me a target. ไปหวั่นเลยว่ะไปไม่ออกเลยผู้สากะอาแบบเออไปดักใกล้ช็อตสวยแน่บุม They have courage. But no one is immune to fear. Oh yeah. Need a drop. I am with you. We are strong. Any man all the ladder?

ไปไปเลยเนี่ยเจอแน่ๆลเลย,นนยบูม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 เราต้องได้วินปล่อยไปให้หมดอ่ะตีเลยตีทำไรได้วะรถเลือดแล้วก็ข้างบนบนตัวล่างตัวโอ้โนนะดิงอยู่ในฐานเนอะแล้วเพื่อน Whatever happens, Sakin, don't panic. Trembling is bad for your aim. I hope this one's exciting. 30%. Spike down B. Me off, low. me off, me off. Me off, me off. Spike drop. Omen's gone. How about, how about? Making cover. <p> stop <sodas> <bators> the rage. neowar destabilizing spike down a one enemy remaining มันมีเศษอุ่นซ่าจะโชว์ให้มันยิงออฟไสกูกูฆ่านี่ได้ ไอ้แรดมันถือลูกซองเป่าเต็มหัวเลยบุง้งโอ้โหพนรอดขื่นใจนะ oh! กันโอ้โหเกาะกะสลายเสิเดังเปลง่งออฟอีกปุ้งเกาะสลายเสิเดังเปลง่งกูนี้กะับมาแบบเหี้ยกูเอามาต่ามึงยิงกูอีทิ้งเลยเสร็จยิงกูตายโนชาร์จส์โชว์มีอัลลาร์กิต No distraction. Ma. Enemy spotted. Contract complete. Point. Mộtหัว Gem. Đemเลย. มีอีก Gem. Đi tít tham đục cu. Sốc cũ nè, sốc Take hold. กูอีกซ้ำซ้ำเดี๋ยวท้ายดีนะท้ายเด,ดี๋ยวท้ายด้ท้ายสุดท้าย,าย,าย,ายล้วมันยิงกูล่างนักทีมเอิส์เพอร์ควดเพอร์เฟ e r ันวันมกูดเดินทะลุม่านกะ่าจะไปแอบมุมนั้นอนะ่ะเต็มหัวนะตั้งหมดแล้วว่ามึง เล่นมันไปหน่อยแต้<ผ>มขอบ้างแต้ข <อ S 2> มขอไม่ยิงผมขอไม่ขอไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยขอไม่ได้แล้วเ <c oughs> ดี๋ยวรอเพื่อนยิงตายดูการให้แล้วค่อยเดินนะเจมนนไป เช็ k ซ้ายก่อนนะ Show me a target Blocking sight Breaking down s t a b i l i z i n g อยู่ในไหนไปข้างในกูบอกว่า d o n e on air ล่วงไปนึง โฟกัสงมคนละมุมบ้านี่ปืนตกไม่มีแล้วนี่อ้าวอย่าปืนหน้ากับคุยกะบนนั้นบนนั้นบนนั้นออกสายเจม One enemy remaining t h ร n ้ Remember, your weapon have only You You tool. shoot. just a can't is t แต่เมื่อกี้ซื้อปืนให้แล้วแม่งไม่ซื้อให้อีกเลยซื้อให้ดิบอ,<ป>อ่ะดิบคืนไงเออไม่เป็นไรวะทำไมมันกดแล้วมันซื้อไม่ได้อีกแล้ว,วอะมันจะสิ่งงั้วก็ขอเยอะกันเรื่อยมากูขอแต่บอกเด<ต>ียวทีเดียวแล้วกูขายแล้วกูก็เอาใหม่กดปิดจะเอาเพนทอมยามโพยิงกูอ่านแอร์ให้เอาไม่จริงนอนบอ Breaking them. Yeah, awesome. Focusing. Three next? Wow. So Making cover. I'll find you. Confirm it. Confirm it. Breaking them. Caught one. Spike down I'm in killed. Turret out. Healer down. Show me a target. หุ่ยเจมาแล้ว One enemy remaining ร้อยสิบเจ็ดตาล็อกแล้วชิวใส่เลยแต้มร้อยสิบเจ็ดหลังอ้าวปอมปอมเอาเลยจับไปเลยมันกลัวมึงชิวชิวชิวมันกลัวมึงมากร้อยสิบเจ็ดแล้วอ๋อนี่มันมากัดอย่างนี้เอกระชัยสี่พิชัยมันไปแอบอยู่ในไซส์มันไปแอบอยู่ในไซส์บ้านบ้านมันบ้านมัน บ้านมันไปเลยเจอแน่เจอแน่ออกไปขวาขวาปั๊บซ้ายตั้งหางซ้ายปึ๊บขวาไอ้ทีนี่จะดิ้วไล่เอาละไม่มาะ Last round in the half Last round use our credits and abilities Don't waste your firepower Oh damn ไม่รวยจังอะไได้นะเอาปมา I need a gun ไปกันทั้งหมดคุล็อกให้ก่อนมีคนซื้อออกมานนี้มีเฮ้ยสไปายตก over there รอ,อ,อสไปายก่อนเจิม <c oughs> ดดดักดักกกนนะเีี๋ยวู่มาไม่เหมือนที่คุยกันเลยไม่เหมือนที่คุยกับกูเลยเนะี่ยกูคุยกับตัวเองตอปปิ้ไปงไฟดีสเทเบิลโชว์มีอัลเทอร์แกต์ใช่มันโดนเพื่อนด้วยไหนจานจริงเหรอโก้ก็ใส่เหมือนกันเหมือนเทเบิลเลยเสียงเหมือนเทเว่นนะ ตาออ้โาตาตาตาล็อกแล้ว One enemy remaining นี่นี่ีกอ่ามีอีกอะต้องไปต็มเลยอะก็มันนกไปอะเจอไปเต็ม클로 Not e ว่าจะมันจะแกะมันยิงกแล้วเมื่อกี้ กูเกือบผาแล้วโอเคเลยก็ไม่ไดแกกลับมา I expected more from h i m ทำไมมันอ่อนแอใส่เพื่อนได้วะแย่ะวะอติไอ้ลูกบอลคิวจอยอ่อนแอใส่เพื่อนไม่ได้เลยแต่นี้ได้ไง i my cock These attacks aren't very professional, huh? Over there. Over there. Over there. Uh -huh. Enemy spotted B. สมองได้ไหมทำอะไรก็ได้กูจะออกไปสมอแต่กูลืมไปกูไม่ได้เล่นกูไม่ได้เล่สมอง focusing กว่าเด็ down mid กอแท้ๆเพาะกอดแท้เคพอที่อ่ะพอทอ่กูสานั่งแบบมันๆเลยแเลกลับมายิงหัวดิ้งแน่แม่เอาหมามาเดินเดินแล้วมยืนมองยืนเฉยเลยอ่ะมีตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนา ยิงนูน่นเดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้ให้เกมมาออนแอร์โชว์เมียืายมีซ้ายตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าไปยังหรอว่ายังหรือว่าไม่อยู่วะหรือว่าเบนอยู่โน่นอนะเหลือเศษ

Lab not know ah, yeah. Their omen will fall. Focus, eh?

เขาคุณดันเข้ามาไม่มีใครเลยนะใช่ที่อะไรเจ๊ะคุณนว่ามันแพนแล้วอ้าวเสร็จตายตรงไหนวะนะมีแจมช่วยอยู่อ้าว Spike planted Laugh player they are standing. Like that. Clutch. The thing you think they can scare me? Where are we get a pick, we move in. Got it. We need what be what go me up? What go, what what? focusing destroyed Scatter Variable removed เข้า lamp page ไป หนึ่งศัตรูยังคงเหลืออยู่แมตช์พอยท์แลมันไม่ตั้งใจอาจจะกใจใช่ไหแต่วันเองมึงเดไปกินอะไรอะเหรอเบลุดตัวนี้เด็บเร็วละ Keep it cool. That's how you survive. The no, like, no. yeah. Bring them down. Bring them down. They're blind with fear. I'll find you. one. Who else?

เลยเกิน30 seconds left เอไป breaking last player standing oh. ีกจบแล้วมามัจะมานี่วเฟลไ planted เสือสะบัดเลยเฮ้ยมาได้ครั้งเดียว ล่างไปเลยเล่นทำเล่นไปเกมผิดกันเนี่ยไอ้รวยอะมันมีนะมีคนรวยนะใครวะมีคนรวยขอจริงโอ้โห Oh, oh, Good luck. Show me a target. I think it's B. Enemy spotted. Enemy spotted. 97, Nightmare takes them. I've got oh. your trail. Oh oh go One enemy remaining. Spike down mid. Spike spotted mid. Damn gun. Me check that, that was that. <laughs> Defenders <laughs> win. <sighs> All right, we're finished here. <laughs>